วันนี้ผมมีชั้นวางของตัวใหม่ล่าสุดมาแนะนำครับด้วยความที่เป็นพ่อบ้านใจกล้ามานานครับของใช้ในบ้านตอนนี้ก็เจนจัดแล้วครับแล้วผมไปเจอตัวนี้รู้สึกว่ามันเฟี้ยวมากๆอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนครับเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่เลยครับวันนี้ผมจะมารีวิวชั้นวางของตัวนี้นะครับมันพิเศษยังไงทำไมผมถึงต้องรีวิวมันครับอันดับแรกเลยคืออย่างที่เห็นมันเปิดว่างเรามองเห็นของข้างในได้และเป็นบานเปิดประตูแบบนี้นี่เพราะมันผ่านเหมือนพวกตู้โชว์พวก figure พวกของสะสมอะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นของเป็นตู้แบบธรรมดาราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะครับนี่เป็นแม่เหล็กเด็ดปั๊บปั๊บอย่างนี้ที่สำคัญนะครับมันพับได้ครับพับลงพับขึ้นได้ด้วยสุดยอดอ่ะมาดูกันดีกว่าครับจะได้รู้ว่าทำไมมันเฟี้ยวทำไมผมถึงต้องมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้ดูกันครับมาเดี๋ยวเรียกกันไปอันดับแรกอยู่ที่ประตูตรงนี้ก่อนเลยนะครับมันเป็นสีแบบขุ่นๆนิดนึงเสียดายมากถ้าเกิดเป็นสีใสจะดีกว่านี้นะครับไม่รู้ทำสีขุ่นทำไมเสียดายนังอ่ะนี่ครับเปิดมาปุ๊บมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหนังแต่ไม่ใช่หนังนะมันเป็นแบบอ่าหนังสังเคราะห์อะไรพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับเปิดเห็นไหมแก๊ปเอ้ยชึบแก๊ปชึบชึบนี่เปิดใส่ของได้ใหญ่จุใจพอสมควรเลยนะครับปึ๊บปั๊บนี่เห็นไหมครับทำมองที่ด้านข้างนี้สังเกตเห็นว่ามีที่ยกมือคล้ายแบบกล่องเก็บของอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่จริงแล้วมันคือตัวที่ล็อกระหว่างชั้นนั่นเองครับนั่นหมายความว่าชั้นเนี้ยก็สามารถยกแยกออกได้อย่างอิสระด้วยเช่นกันถ้าเกิดมีฝาหลายอันนะครับสมมติว่าเรามีฝาสองอันก็แยกเป็นสองกล่องได้นะครับอันนี้คือผมซื้อสั่งเป็นชั้นมาสองชั้นแล้วมันก็จะมีมาให้ฝาเดียวนะครับแล้วแต่เราซื้อเราสั่งสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะไรก็ได้ครับแต่มันสามารถต่อไปได้เรื่อยๆไม่รู้จบครับสมมติผมอาจจะซื้อสี่ชั้นมาสามตัวต่อไปเลยยาวสิบสองชั้นก็ว่าไปไม่มีปัญหาครับนี่อย่างเฟี้ยวครับเวลาจะเอาชั้นออกครับแค่ดันไปที่ off อย่างนี้เอ้ย on on จึ๊บเพื่อเปิดครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันดันไปที่ on ปึ๊บนะแล้วก็สามารถยกชั้นขึ้นมาได้เลยครับแต่ติดกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องให้มันแข็งแรงอ่าเห็นไหมครับ อ่ะนี่ครับเห็นไหมครับถอดแยกออกมาเป็นสองชั้นได้นะครับและเมื่อเราแยกออกมาแล้วทำไมรู้ไหมครับเราสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายด้วยครับการพับเก็บง่ายแค่นี้เลยครับเราเปิดด้านข้างนี้ออกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปิดฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ข้างสองข้างแค่นี้ครับนี่เหลือเท่านี้ครับเราสามารถซ้อนซ้อนเก็บเก็บแบบเล็กๆได้เลยครับซึ่งตรงนี้เอาจริงๆนะผมยังไม่รู้ประโยชน์ของการพับเก็บเลยนะครับการไม่เป็นชั้นวางของชั้นใส่ของแล้วก็ใส่ของอยู่แล้วนะครับแต่เขาขายว่าเนี่ยมันเป็นชั้นที่พับเก็บได้ อารมณ์แบบย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับย้ายบ้านหรือว่าแบบถ้าไม่มีอะไรใช้ก็พับเก็บไว้อย่างนี้ครับไม่รู้นะครับแต่เขา present มาแบบนั้นเราก็ตามนั้นไปนะครับพับอย่างนี้ปุ๊บเมื่อต้องการกางครับซ้ายขวาหลังและหน้าจากนั้นกดสี่มุมไม่เข้ากันครับสี่ข้าง กดให้เข้ากัน แก๊บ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 ตามล็อกแค่นี้เลยครับเห็นไหมจบเนี่ยเราซื้อกี่ชั้นแล้วก็แค่ต่อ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 ขึ้นไปแค่นี้เลยนะครับง่ายดายมากเลยเนี่ยเมื่อนี้เสร็จแล้วนี่เราเปิดนะเปิดให้แน่ใจนะครับให้ทุกครั้งที่เราจะต่อชั้นต่อไปให้แน่ใจว่าอยู่ที่ on นะครับถ้าเกิดมา off ตรงนี้มันจะล็อกมันจะต่อไม่ได้ครับไว้ที่ on ตรงนี้สองข้างนะครับจากนั้นก็เอามาใส่อีกชั้นหนึ่งแค่นี้เอง ใส่ให้ลงล็อกหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้มันต้องกึ๊บนิดหนึ่งอ่ะโอเคล็อกหนึ่งข้างตรงนี้ล็อกอีกหนึ่งข้างกึ๊บเรียบร้อยจบแล้วก็ดันไปที่ off ปรับ ปรับเรียบร้อยนี่ครับเสร็จชั้นโอ้อย่างเฟี้ยวประโยชน์ของชั้นที่เป็นกระจกมองเห็นคือแบบนี้ครับเรามองเห็นได้ว่าข้างในชั้นนี้เป็นหมวดหมู่ของอะไรแล้วมีอะไรอยู่บ้างสมมุติผมหาที่สูบลม แน่นั่นไงอยู่นั่นผมก็สามารถเปิดหยิบได้อย่างง่ายดายเห็นไหมครับสมมุติผมหาไฟฉาย โอ้ยมีเต็มเลยเลือกเอาอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับมันสามารถแยกหมวดหมู่เลือกแล้วเรามองเห็นได้ครับเวลาเก็บของเนี่ยชัดเจนยิ่งเก็บหนังสืออะไรอย่างนี้ยิ่งดีเลยครับเรามองเห็นอ่านได้ง่ายแล้วก็ไม่มีฝุ่นด้วยนะครับถ้าเป็นชั้นเปิดๆเดี๋ยวมันฝุ่นเยอะอะไรอย่างนี้นะครับนี่แหละคือประโยชน์ของชั้นที่เป็นกระจกแบบนี้นั่นเองครับที่สำคัญก็คือผมชอบตรงนี้มากๆมันเป็นระบบแม่เหล็กทำให้เปิดปิดง่ายเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีแบบว่าเอ้ยปิดแล้วมันไม่ไม่ติดเข้าอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมันเป็นแม่เหล็กมันจะดูดกึ๊บติดแน่นเลยนี่อย่างเฟี้ยวอย่างที่บอกครับด้วยความที่ตั้งแต่ผมมีลูกนะก็เหมือนเป็นพ่อบ้านใจกล้ามาอยู่นานทำงานบ้านเก็บบ้านจัดบ้านอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าพอเจอของเจ๋งๆเงี้ยแล้วอยากจะบอกต่อให้คุณพ่อบ้านทุกคนนะครับเอาไม่ต้องพ่อบ้านหรอกก็แม่บ้านทุกผู้ชายผู้หญิงทุกคนอ่ะมันสามารถซื้อไปใช้ได้หมดแต่ด้วยความรู้สึกแบบอ่าผมผมชอบอะไรที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าโอเคนะครับดีกว่าเราวางจัดเป็นชั้นเปิดเปิดฝุ่นจับอะไรอย่างนี้อย่างน้อยตรงนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นมองเห็นของข้างในได้เวลาหยิบของก็ง่ายนะครับผมจัดมาแค่สองชั้นเพราะว่าด้วย ที่ที่ผมจะไปวางในบ้านมันค่อนข้างเตี้ยมันได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรเท่านั้นแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบสูงๆก็จัดไปที่ผมบอกครับสอง สาม สี่ ห้าชั้นหรือไม่ก็ซื้อสองเซตสามเซตมาแล้วมาต่อกันได้ครับแต่อย่าสูงเกินไปเลยเดี๋ยวเวลาหยิบของอะไรมันไม่ถึงพอถึงแล้วหล่นคว่ำอะไรไม่ดีครับเอาแบบแค่พอดีประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นกำลังโอเคนะครับเน้นออกข้างแล้วกันถ้าต้องการนะครับก็มาแนะนำให้ดูนะครับสนใจก็จัดไปได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับว้าวหัวอกพ่อบ้านใจกล้าด้วยกันครับเรามีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันกันถูกป่ะเนาะ นะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้เลยครับตอนนี้มันได้เวลาที่ผมต้องไปซักผ้าตากผ้าก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวแดดหมดนะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้ามีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆจะเอามาแนะนำเพื่อนๆแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับไปซักผ้าก่อนบ๊ายบาย